เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจะโอโลกธาตุหิเทวตา เย ภุเยนะสันนิปติตาโหติภควภควันตัง สัสสนายะภิกขุสังฆจะอัฏฐโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโห อะยะโขภควาสกเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมห ตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัต เตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจะ โลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะสันนิปตตาโหติภควตา สัจจนายัง ภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุ ปะสังกะเมยะมังยามังมะ อุปะสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะ คาถาภาเยยามิตมิติอัฏฐโคตาเทวตาเสยทาปิ นามะภะละวาปุริโสสัต มิชิตังวาพาหังปะสาเลยะ ปะสาละตังวาพาหัง สัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปา ตุระหังสุอัฏฐโคตาเทวตาภควตานัง อภิ วาเทตวาเอกมันตังหัตถตุ เอกมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมาโยปะวะ นัสสมิงเทวกายาส มาคตาอะคะตัมหิ หะ อิมังธัมมะสมะยังขัตทักขิตาเยวะอปราชิตตัน สังทันติอัฏฐโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิอัตตภิกขโว สมาทหังสุงจิตตัง อัตตโนอุชุกะกะมะ มะกังสุสาระทีวะ เนตานิ คะเห ตะวาอินท ริยานิรักขันติปัฏฐิตาติ อัฏฐโขอัปปลาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวา ปะลีคัง อินทขีลัง โอทันจะ มะเนชาเต จรันติสุตตสุทธา วิมาลาจักขุ มะตาสุทันตาสุสุนาคาติอัฏฐโคอัปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะ เต คะมิสสันติอปายะภูมิงปะหายะ มานุสังเหหัง เทวกายังปะริปูริสันติ ตีติอัฏฐโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยเยนะภิกขเว ทะเสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติอัฏฐาคตังสัสสนายะ ยะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขวาอเหสุงอเตตะมัฏฐานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควตานังเอตะ ปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิเหสุงเยยะถาปิไมหังเอ ตะละหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตะปะละ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาภ ภวิสันติ เสย ยะถาปิไมหังเอตะละหิอาจิคิสสะ สามิภิกขเวเทวกายานังอะนามานิจิตตสิ สามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิ เทมิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุยาทะสาธุกัง นะมะสิกะโลทะภาสิสามิติ เอวันพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะ โวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะกุมมาจะทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลัง ปะหิตัตตาสมาหิตาปูถูสีหาวริลีนะ โลมะหังสามิรัมสัมพุโนโอ ทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนมะนาวิเนพิญโยปัจจตัสสะเตยัตตวา วะเนกาปิละวัฏฐเวตโตอามันตะเยสัทธาสาวเกสรณีรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอปะ มะกะลุง สุตตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตมัต ทักขุงสหัสสาอัฏฐ สัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะ มัตถสุง อเปเกนัตถมัตถกุง สิทาบัพพาภุยาอหุงตัสสะสัพพังอภิญญายะ ววิคิตวานะจักขุมาตโตอามันตะ ยิตัสสาสาวเกสารณีรเตเทวกายะอภิกันตา เตวิชานัถภิกขโวเยโวหังกิตติยิสสามิคิลาหิ อนุปุพพโสสัต ตสหัสสาวะยคานพิ ภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลัง จะสหัสสาเหวะวักตายขานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชติมันโตย วันวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลัง อิเจเตโสหะสะ สหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชติมันโตวันวันโตยัสสิโนโม โมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลัง เวสามิติมิตตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชติมันโตวันวันโตยัสสิโน โมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลัง กุมพิ โล ลาคชะหิโก เวปุลัสสะนิเวสนังพิญ โยนัง สตะสหัสสังยคานัง ปะ ยิลุปาสติ ปุมพิโลราชคหิโก โสปาคะสมิติงวะลังปุริ มันจะทิสังราชา ทะทะรัตโถปะสาสติขันพัพพานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตา ปิตัสสะพะหะโวอินธมนามหพลาอิทธิมันโตชติมันโตวันมันโตยสสิโน โมธรรมนาภิกามุภิกขุนังมมิติงวลังทิขินัจจะทิสังราชาวิลุโห ปัปปะสาสติกุม พันธานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตาภะตัสสะพะหะโวอินธรรมนามหพลาอิทธิมันโตชติมันโตวันวันโตยสสิโน โมธรรมนาภิกามุภิกขุนังมมิติงวลังปัจฉิ มัจจะทิสังราชาวิรูปโคปะสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตะตัสสะพะหะโวอินธรรมนามหพลาอิทธิมันโตชติมันโตวันวันโตยสสิโน โมธรรมนาภิกามุภิกขุนังมมิติงวลัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโรปปะสาสติยะขานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปัสสหพะโวอินธรรมนามหพลาอินอิทธิมันโตชติมันโตวันมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังมมิติงวลังปุริมะทิสังทะทะรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตะ ลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตา จตุโลทิสาทัตรัตละมานาอันทัตโถวะเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโน ทาสาอากูวัน จะนิกาทัส สถากายะกุเรนทุเวเรนทุ บินจะวิโทสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคัมภโพ นะ โลราชาชะโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพุโลสุริยวัชสาเอเตจัตเสจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังมะมิติง อาถาคูนาภสนาคาเวสาลาสหชัชชกากัมพลัสสะตะลาอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทะตัตรัฏฐาจะอากู นาคายสัสสิโนเอ ราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวะลัง เย นาคะเรเช สหสาหะรันติสัพพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวหมัชฌะ ปัตตา จิตราสุปัญญาอิสิ เตสะมามังอะภะยันต ทา นาคราชานะมาสิสุปันนะโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาทิวาจาหิ อุปะ หะยันตา นาคาสุปัญญาสระ มะกังสุพุทธังชิต วา วชิระหัตเถนะสุมุทธังสุอสุราสิตาภาตะโลวาสววัต เสเตอินทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาภิสมาอนุรา อสุราธานะเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะ มุจีสหสกัจจะ พระริปุตพานัง สัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภะลิงเสนัง ราหุพันธมุปาคุงสมโยทิวาพันตันเตภิกขุนัง สมิติงวะลังอาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวายโยตะ ทาคะมุงวะลุนาวาลุนาเทวาโสโมจยัสสาสหเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวายัสสิโนทะเสเตทัสสตากายาสพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชติมันโต วันนะวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังมะมิติงวะลัง เวนทูจะเทวาจะหะลีจะ อัสมาจะเทเวยมาจันตุทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยันสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตา นักขันธานิ ปุลักขิตวาอาคูมันทภะลาหกาวะสูนัง วาสโวเสโทสุ สักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสสทากายสเพนะนะตวนิโนอิทิมันโตชติมันโต วันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังวมิติงวลังอัฏฐาคูสหภูเทวาชะละมัชฌิสิขาลิวะ อริทกาจะโลชาจะอมมาบุพพ นิพาสิโนวรุณา สหธรรมาจะอุตตาตา จะอเนชกาสูเลยยะลุจิลาอากูอาคู วาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสสถากายาสัพพินันตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนามันโตยสัสสิโน โมทะมะนา ภิกามุง ภิกขูนัง มะมิติง วะรัง สะมานา สะมา สะหา สะมานา มานุสามานุ สุตะมา ขิทธาปะทูสิกขา อาคูอาคูมะโนปะทูสิกา อะถาคูระหะโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาละคา มหาปาละคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสถากายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวรังสุกากะลุมหากะลุนาอาคูเวคะนะสาสหะโอทะ ตะไคหาปาโมคาอาคูวิเทวาวิจักขิตาชินา สถามิตา หาละชะชามิสกาจยสสิโน ทะนะยังอาคังปะชุนโนโยทิส ทิสาอภิวัสสติสะทะเสเตทัสสถากายาสาเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนังมมิติงวรังเขมิยา สุสิตายานา ยามากันทกาจะยักสันสิโนลัมพิตกาลามะเสธาโชติมานาจะเอ อาสวานิมาลติ ละติโนอาคูอะถาคูปะละ นิมิตาทะเสเตทัสสถากายาสเพ นานัตตวันนิโนอินทมานา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนังมมิติงวลัง สัตเสเตเทวนิกายาสพเพนะนัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคัญชุงเยจันเย ชะทิชาทาสหะ ปะวุฒชาติมัคคิรัง โอทิตัน มะนะนาสวังทักเขโม คะ ตะลังอาคังจันทังวะ อสิตาติตังสุพมมาปะละมัตโตจะปุนตาอิทธิมันโต สหสะนังกุมารโร ติสโสจะโสปาคะสมิติงวะลัง สหัสพัมมะโลกานัง มหาพรหมทิติทะติ อุปปันโนชุติมันโตภิมากา โยสยัสสิโส ทะเสทะอิสระอาคูปัญเจกวสวัตติโนเตตัสจะมัจจโกอาคา หาริโตปะริวาริโต เต จะ สัพเพ <coughs> อะภิกกันเต สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อะภิกกันกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุจจิตถะ โกจินัง อิติอัฏฐะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสะยิ ปาณินา ตะริละมัจจัญจะ สะรังวัตกัตตวานัง ภาละวัง ยะถาปูปาวุสโกเมโข สะนะจันโต สวิชุโก สัตตสาโส ปัจจุทาวัตติ สัง กุสยะสังวัสเสตัญจะสัพพัง อภิญญายะวะวิคิตวานะจักขุมาตโตอามันตะเยสัทธาสาวะเกสาละเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานัถะภิกขโวเตจะอัป ปะมะกังลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะราเคหิ ปัจจามุง เนสังโลมัมปิ อิชะยุงสัพเพวิชิตสังราคามา พยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตชะ เนสุตาติ